จับ สวัสดีจับทุกคนจับ ไปติดปาก มาได้เลย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยังรักกัน มันยอมไปทำสวัสดีจับเน่อยู่ไหนอ่ะ ไม่เจอเน่เลยนะ
เสือเท่าไหร่อ่ะ160คูณ4เท่าไหร่คะทุกคน
4,000 ขออนุญาตยืมเครื่องคิดเลข iPhone 16 Pro Max 10 เทราไบต์
640จ้า
เนี่ย
640บวกค่าแต่งอ่ะ
200
เดี๋ยวคนรู้
หนึ่งสอง น่าจะถูกใช่
เนี่ย
เป๊ะเวอร์ เร็วกว่าเครื่องคิดเลข
เสือโปรดักชั่นเหรอคะวันนี้ใช่ค่ะ ชื่อทีมว่าอัพ ปรีดาโปรดักชั่น
เสือเสร็จแล้วเนี่ยโลกพอเสือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ต้องออกละ
อุ้ยวันนี้แต่งหน้าสวยอะเนี่ยจริงๆ วันนี้แต่งหน้าสวยอะเนี่ย
เตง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 
เตรียมพบกับลิเกเต็มรูปแบบ โชว์เต็มวง ขี่น้ำ ขี่เรือข้ามน้ำ
เฮ้ย
ว่ายแบบไทย
วันขายของเล่นเสือไม่มาติดงานนะสิเน วันนี้มาแล้วทำไมเนไม่มา
ต้องทำอย่างนี้พี่บุ๋ม ยักคอด้วย
คุณแม่เราต้องใส่ชุดอะไรพวกนี้ต้องแต่งตัวเรียบร้อยมากไหมอ่ะ เราต้องแต่งตัวเรียบร้อยมากไหมพวกเนี้ย่
ไม ใส่บิกินี่ได้เลยลูก
ใส่สูทผูกไทแล้วไปเดินห้าง
อีอยู่ พอดีแหละเดินตามหลังเขาก็ว่าเป็นกาดกระจก
ไปกันเถอะ
ไป คุณแม่น้องออมกับน้องออมดูอยู่ไหม เขาเสร็จงานกันยังอ่ะ ลูกค้าน่ารักมากมาชาเป็น FC คือบุ๋ม
มาแล้ววะ เฮละเว
เฮฮัทชา
ฮัทชา
วันนี้ไม่มีไลฟ์ครับ ไปทำคอนเทนต์ครับ
นี่มือกระเป๋าบุ๋มนะเนี่ย
กบสวยมากกบสวยมาก เต้นนานหมอลำม่วนประจานน้องเสือม่วนอยู่กับ ม่วนมากจับปวดตัวแล้วจับ อัปสรา พี่ต้นไปคุยกับเขาแป๊บนึงอัปสราหลงฟ้า
อยู่เป็นอัปสวาเลย
คุณแม่วันนี้สวยจริงๆจริงๆต้องให้ ยืนหนึ่งห้ามทำหน้าเลยเอากล้องมาด้วย วัดหลีแช่มาดูแอร์มาดูอี้
เต้นหน้าห้านเมื่ออ๋อ สนุกตา
อะไรหรอ
ถามมาเต้นหน้าห้านสนุกไหม สนุกจนต้องล้อมคอก วันนี้แถวบ้านหายจะใช่ค่ะ
มันพังแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้เขามีกฐินไหทองคำค่ะ
ตัวนี้มันพังแล้วงงเกิน
อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ขอนแก่น
ทำไมกดปิดแอร์แล้วแอร์มันยังเปิดอยู่วะ
เอาหรอ ไปเที่ยวนะคะ น้องลำไยก็ไปร้องเพลงนะ ร้องรถแห่ตอนบ่าย น่าจะบ่ายนะถ้าหนูจำไม่ผิด หน้าผมสมช้ำมากวันนี้ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ความเจ็บแน่ ไม่มีเสียง แอหนีบมือ
มาดาม
วันนี้แถวบ้าน ไห จัดงานบ้านแล้วอ๋อใช่ครับ งานกฐินแต่เสือไม่ได้ไปกฐินเหมือนกันเสือติดงานที่กรุงเทพ
น้ำแน่มาดาม
พี่จุ๋มครับเสือฝากแน่
แต้มเหรอ
พี่ตัวไปเก็บรถหลังรถเราด้วย เพราะว่าตอนนี้เนืองนอง
ไม่มีสายห้อยแล้ว สายห้อยมันพังอ่ะ ตัวปิดแอร์หน่อย
ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยว ถ่ายให้ดูขอให้ราบรื่นนะคะโอเคขอบคุณครับ ไปแล้ว